มาเบิ้งดอกผักกาดป่าที่เ้ยอามาค่ะเอ้ยเก็บมาเอ้ยมาอันล้างเพิน่นแซ่น้ำเกลืองา,งามเลยค่ะเอ้ยกันะใส่ตู้เย็นไว้ก่อนใส่ถุงก็ใส่ตู้เย็นไว้ดอกเพิ่นสดๆค่ะ ดอกพักกาดป่าเดี๋ยวจะเด้อดอกพักกาดป่าเอามาแกงเอามาลวกเอามาต้มเนาะอขาเนออันนี้ได้หมดทุากอย่างฮัดกระเซาะไปวันาาานี้ ดอกประกาศป่าจ้าดอกประกาศป่าได้กะละมังอันน้อยนึงเอยมานี่สดสดอ่ะอันนี้ก <laughs> ็ดอกประกาศป่า <laughs> ้ดยเด้อ